ชมเปตอง ผู้ตัดเข้า4ทีมดูลูกตีไม้ครับ บึ้ง ตีจอดด้วย ดูลุงลงจะเข้ามาเปลี่ยนอีกครับ ไม้ตีดีมากลูกเมื่อสักครู่ ดูลูกเข้าลุงลงครับ เก๋าเจมเก๋าเจม เข้ามาเปลี่ยนครับลูกนี้ ดูลูกตีไม้ครับตอนนี้ ตีผิดลูกนะเนี่ย ตีผิดลูกอ่ะ ตีผิดนะมือเบี้ยวเหรอ โอ้มือน้องเบี้ยวจริงๆครับผมนึกว่าเขาตีผิดลูก เหลือพี่สารครับเหลือพี่สาร2ลูกอยู่ครับ พี่สารก็เบี้ยวลูกนี้
ตีได้ตีได้ตีได้
ลูกนี้พี่สารต้องโดนนะครับ โดนเหรอ ไปต้อง ดูป้าลำเกียดครับ เก็บเข้ามาโอ้โห เข้าเปลี่ยนเฉยเลย ดูน้องทีตีครับลุง มายก ลูกนี้ ต้องตีใหม่ครับตีถูก ได้แต้มนะตีผิดจะเสียแต้ม เอ้าน้องทีตีผิดเสียแต้มครับลูกนี้
ขอบคุณมาก
ดูต่อครับปลาลำเกียดจะเข้ามา เก็บเข้ามา เข้าดีครับ เจอกันแน่มา เปลี่ยนได้บ่ ไอ้เหมือนหลุดหน่อยหนึ่งครับ <coughs> หลุดนิดนึงครับ ลำเกียรติจะเข้ามาอีก โอ้โห ลำเกียรติก็มาเปลี่ยนอีก
เกาะดีมาก เกาะดีแต่กีฬามหาลัย
ฮะ
มัดยาก็เกาะดีแต่ตอนอยู่กีฬามหาลัยแล้ว
เขาว่าแกเคยติดทีมชาติด้วยไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ติดว่าแต่แกอยู่มหาลัยจุฬา
เหรอ
แกอยู่จุฬา
น้องดีฟาดครับเอาแค่ตาย เหรอเห็นเขาบอกแกเคยติดทีมชาติไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าลูกกอกแกเหนียวไม่เจอนะครับ
น้องไม้จะตีครับตอนนี้ อ้าวสั่งพี่สาร ให้พี่สารเข้าหรือตีอะไรเนี่ย ใช้ผิดมือหรือเปล่าให้พี่สารเข้าเนี่ย
เข้าไม่ได้ใช่ไหม
พี่สารเข้าไปตองไม่ดี ก็ดูหัวไม่จีดิถ้าพี่สารเข้าได้5 แต้ม น่ะน้องไม้ใช้ผิดมือ
แรงนะ
ถ้าให้แกตีแกได้อยู่ อย่างนี้ต้องได้ล่ะ อ้าวไม่ไปตบมือเกอ <laughs> อยากได้เปรียบลูกเสียเปรียบ น้องไม้เข้าแล้วครับตอนนี้ ไม้นครปฐมเข้าครับดูลูกดอกเขา โอ้โห เข้าไปต้องแน่นอนจริง ขนาดสนามแห้งนะครับ มาดูน้องทีตีครับหนึ่ง บล็อก เอาแค่สวยหน้าสวยหลังทำ
เหลืองสองใบ เป้าหมดมูดเลยนะโอ้ เป้ามาเนี่ยยังไม่หมดออก
มาเข้ามา โอ้โห เข้าไปต่อ ดูลงตีครับตอนนี้ ลงเตรียมนะ
อะไรผมมา
โอ้ลุงลงได้หนึ่งแล้วครับ
ได้ลูกไอ้ลูกนี้คือลูกเรา
อันนี้เหมือนได้แต้มหนึ่งแล้วว่างั้น ก็จะเข้าแต้มสอง ได้กี่แต้ม ชมต่อครับเปตอง ดูป้าลำเจียดเข้ามาครับ โอ้โห
เกียกมาดี
ไม่ให้พี่สาบตีอ่ะ พี่สารจะเข้าไม่ค่อยได้น้องไม้เข้าได้หมดทุกลูกเลยพี่สารเข้าหลุด5ลูกแล้วโอ้โหยันตีต่อ ผมว่าป้าลำเจียดเข้าเปลี่ยนอีกมั้ยลูกนี้ คุมสองก็จริงผมว่าป้าลำเจียดเข้าเปลี่ยนนะ โอ้ยหลุดหน่อยนึงแพ้ลูกนึง แพ้ขวาครับ ดูน้องไม้จะเข้านะครับลูกนี้ลูกเข้าเชื่อขนมกินได้เหมือนกัน ใช่ต้องให้ไม้เข้าแหละ เพราะว่าทิ้งโอกาสไป4ลูกอะควรจะได้แต้มพี่สารเข้าอยู่ ว่าให้นั่นไง พี่สารตีชัวร์อยู่ ดูน้องพีตีครับลูกนี้ ดูลูกตีครับ ลูกระยะพอดีอ๋อน้องพีตีพลาดนะ ลูกนี้เสียเปรียบเนี่ยนะ
ออกมือไม่
ลุงลงต้องได้ตีครับตอนนี้
ได้อยู่ได้อยู่มันจะปักได้อยู่ ไม่เสียหายอย่างน้อยเราคุมสองเรายังเหลืออีกคนละสองลูกเอ้ยสามลูกหมดเลย ลูกมันก็เหมือนเท่ากันเลย
ดูลุงลงตีลูกนี้นะ ลงตีถูกครับ
ลูกเราใช่ไหม
อีแม่เหลือลูกหนึ่งบ่
ใช่
ดูน้องไม้จะเข้านะครับจะทำแบบไหน ตอนนี้3ลูกมีป้าลำเกียรติอยู่ที่2โอ้ลูกนี้หลุด กาลากแก่นนะเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
กาลากเอาแก่นมาหาป้าลำเกียรติ
เพราะนิดเดียวมันก็ขึ้นแล้วนะ แต่ลากได้อีกรอบ
ให้พี่สารมาเข้าอ่ะ ต้องเข้า
ลากได้อีกรอบ เหลือสามเลยตอนเนี้ย
ดูนะครับพี่สารมาโอ้ยลูกนี้ได้เว้ยเฮ้ย
ไม่มาว่ะแต่ก็เปลี่ยนนะอะไม่มาแต่ก็เปลี่ยน
พูดแต่ลูกเยอะ ไม่เปลี่ยนแล้ว
ก็แม่เหลือใบหนึ่งไง
โยนโยนเขาไม่แย่งเขา
มีใบหนึ่ง
เขากล้าเล่นเพราะว่าแม่เหลือใบหนึ่ง
ลองเหยื่อ แต่ไม่มั่วไปลั่นไปไม่ได้พูด ได้ ฉีกได้นะพี่น้อง
ดูลุงลงตีนะครับลูกนี้
แต่ช็อตเยอะ
ไม่ชอบหรอก ลุงลงตีครับลูกนี้ ป้อง
ไม่ช็อตเลย
เกือบโดนเป้านิดเดียว
เกือบช็อต
แล้วลูกเราหมดเลย
เหลือแม่แล้วทีเนี้ย
เราไม่ตัดเราก็
แม่ซ้อมตีเลยค่ะ
แม่ไม่ต้องไปเนาะพี่สามไม่เปลี่ยน โอ้โหดร้ายเกินมันโยนเข้ามาทำไมลูกเดียวเองจะไปโดนคนนอก
หนึ่งแต้มแล้ว
เราแพ้เราแพ้ไหมแพ้
แต่ก็เข้ามาชิงได้เป็นเบรก
แม่แพ้
เป็นเบรกไงเข้าทางนี้ให้เข้าเป็นเบรก
มั่นใจตีไหมถ้าตีได้สองตีไปเนี่ยแม่มั่นใจไหมล่ะแต่เราได้หนึ่งแล้ว เอาเลยเอาเลย นี่ลอยไว้แม่ไม่เป็นไรนั่นแหละอะไรลูกเขาตรงนี้ต้อง
ถ้าจะเข้าต้องเอาไปชิง ได้แต้มเดียว
แต้มเดียวใช่ไหม โอเค
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เหลือน้อย